วัดเจริญสุขาราม วัดเจริญสุขาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบางไผ่เตี้ย อยู่ที่ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร คำว่าเจริญสุขาราม แปลว่าเติบโตแบบพอดีพองาม คำว่าบางไผ่เตี้ย เขาสันนิษฐานกันครับว่าเป็นชุมนุมชุมชนที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ และก็มีกอไผ่เตี้ยๆขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากครับตามคำบอกเล่าเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า พระอาจารย์กร่างและท่านมหาเล่าเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆ ก่อนที่จะยกฐานะเป็นวัด ในสมัยที่ท่านพระครูโกศลปาสาธิโก หรือหลวงพ่อแง ท่านเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดเจริญสุขาราม ภายในวัดประกอบด้วยอาคารเสนาสนะ พระอุโบสถ โครงสร้างเป็นอาคารไม้โดยสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ศาลาการประเรียนเป็นอาคารไม้ มีกุฏิสงฆ์จำนวนหกหลัง เป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้ อุโบสถโบราณสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังครับ ท่านหลวงพ่อสายอดีตเจ้าอาวาสได้ให้อนุรักษ์ไว้ถึงแม้อุโบสถจะถูกน้ำท่วมเป็นประจำ ต่อมาท่านจึงได้ทำการยกอุโบสถสูงขึ้นให้พ้นน้ำครับ โดยใช้วิธีดีดยกพระอุโบสถขึ้นมาเมื่อยกอุโบสถแล้วปรากฏว่ามีพื้นที่ข้างล่างของอุโบสถว่าง จึงทำเป็นที่สำหรับให้สาธุชนเดินลอดอุโบสถ เพราะเชื่อว่าการเดินลอดอุโบสถจะเป็นการขับสิ่งที่เป็นอัปมงคล